สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาอัปเดตฟักทองญี่ปุ่นหน่อยครับ ที่ผมปลูกไว้ครับ เคยถ่ายให้ชมตั้งแต่ตอนปลูกครับ แต่ยังไม่ได้อัปเดตให้ดูครับว่า ตอนนี้เป็นยังไงครับ รอดหรือยังครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ ครับ ก็ขึ้นงามนะครับ จะเห็นใบตะกุกตะกักครูกาไม่รู้หน่อยครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจครับ เพราะว่า แมงเต่าทองครับ แมงเต่าทองมันกัดกินแล้วผมก็ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้อะไรครับ ก็ปล่อยแบบธรรมชาติแบบอินทรีย์เลยครับ ใส่แค่ปุ๋ยคอก เนี่ยครับ ยอดก็งามครับ เนี่ยครับความสมบูรณ์ นี่ครับ ก็เริ่มไต่ขึ้นค้างนี่ครับ จากข้างล่างนี่ครับ ก็ผมก็ทำค้างให้เขาเนี่ยครับ ทำง่ายๆครับ นี่ครับ ก็ เริ่มไต่ขึ้นแล้วครับเริ่มไต่ขึ้นแล้ว ก็ถือว่าสมบูรณ์ดีครับ ช่วงนี้สมบูรณ์ดี ยังสวยสมบูรณ์เป็นฟักทองญี่ปุ่นครับ ผมซื้อ เมล็ดเข้ามาปลูกครับ เขาบอกว่าลูกมันจะใหญ่ประมาณนี้ครับไม่ ประมาณเนี่ยครับ ไม่ใหญ่มาก กำลังพอดีครับทำกินทีนึงก็หนึ่งลูกเนาะพอดี ทำของหวานทำอะไรทำขนมอะไรก็ น่าจะพอดีบอกอร่อยด้วยครับ ก็เลยลองดูครับเอามาปลูกดู ก็คอยติดตามว่าจะได้กิน ผลงาน จะได้กินหรือเปล่า คอยลุ้นกันต่อไปครับตอนนี้ก็ยังงามยังดูดีอยู่ครับ เนี่ยครับแมงเต่าทองก็มารบกวนเยอะหน่อย เราปลูกแบบธรรมชาติเนาะ จะสังเกตว่าใบสีเขานี่คือว่า สีเข้มเต็มที่แล้วครับนี่เนี่ย สีจะเหมือนกันหมดเลยครับคล้ายๆอย่างเงี้ยครับ มันจะต่างจากฟักทองบ้านเราหน่อยเนาะ ฟักทองบ้านเรานี่เวลาสวยสมบูรณ์ก็จะสีเข้มกว่านี้ เนี่ยครับ ก็ เดี๋ยวลองผมเปรียบเทียบไปดูครับฟักทองบ้านเรา นะครับผมปลูกอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่เลยครับ ฟักทองบ้านเราจะเห็นว่าสีเข้มกว่า แล้วก็มีลายเนาะเป็นลายจุดๆเป็นลายจุดๆ ความสีเขียวก็เขียวเข้มกว่า เนี่ยครับ ดูฝั่งนี้เนี่ยครับ สีเข้มกว่าครับอันนี้ปลูกก่อนครับลงปลูกก่อนแล้ว นะครับฝั่งนี้ก็เริ่มติดลูกแล้วครับนี่เริ่มติดแล้ว นะครับ ส่วนดอกเมื่อกี้ในลืมให้ดูครับ ดอกก็คล้ายๆกันครับ ดอกคล้ายกันเลย มันเริ่มออกดอกแล้วครับเมื่อกี้เนี่ยฟักทองญี่ปุ่นเริ่มออกดอกแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะติดอะไรหรือเปล่านะครับ ออกดอกอยู่ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ผมเปิดดูก็เห็นมีแต่ดอก ตัวผู้ <laughs> ก็เลยงงครับ เดี๋ยวปล่อยไปดูก่อน ว่ามันจะเป็นยังไงก็โอเคครับ เดี๋ยวค่อยติดตามผลงานคอยดูว่า ฟักทองญี่ปุ่นของผมทดลองปลูกครั้งแรก จะได้ผลให้กินหรือเปล่าครับคอยรับชม เดี๋ยวจะเอามาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆครับโอเคครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ